สวัสดีค่ะ นักเรียนป.1 ทุกคนนะคะ ชั่วโมงนี้อยู่กับชั่วโมงศิลปะนะ เป็นชั่วโมงที่2นะคะ คราวที่แล้วครูอรพาเด็กๆไปรู้จักคำว่าทัศนศิลป์ จำได้ไหมคะ ทัศนศิลป์หรือศิลปะนั่นเอง ซึ่งศิลปะหรือทัศนศิลป์เนี่ยก็คือความสวยงามนั่นเองค่ะ ค่ะ ชั่วโมงนี้นะคะครูอรก็จะพานักเรียนน่ะมารู้จักจุดเริ่มต้นในการที่เราจะสร้างสรรค์ผลงานภาพวาดของเราค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ นักเรียนก็คือ จุดค่ะ เด็กๆรู้จักจุดใช่ไหมคะ ซึ่งจุดเนี่ยจะมีทั้งที่อยู่ในธรรมชาตินะคะ รอบตัวเราเราก็สามารถเห็นจุดต่างๆได้นะคะ อาจจะเป็นบนท้องฟ้านะคะ เป็นลักษณะของดวงดาวนะคะ แล้วก็เป็นลวดลายบนผิวหนังของสัตว์ต่างๆนะคะ อันนี้คือลักษณะจุดที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะ แต่ถ้าเป็นการวาดภาพเราก็สามารถนำจุดมาสร้างเป็นภาพได้นะคะ แบบนี้เลยค่ะ อันนี้คือภาพลักษณะที่เป็นจุดๆนะ เหมือนกระบายสีเลย ค่ะ จุดก็คือเป็นจุดเล็กๆนะ เริ่มเป็นจุดเริ่มต้นของการวาดภาพนะคะ เมื่อเราจุดต่อๆกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็จะกลายเป็นเส้นค่ะนักเรียน เอาละค่ะ มาถึงเส้นแล้วนะ เส้นเป็นองค์ประกอบที่2ต่อจากจุดนะคะ ทีนี้มาดูว่าเส้นมีอะไรกันบ้าง ลักษณะของเส้นนะคะ จะมีรูปแบบดังนี้ค่ะ อันที่1เราเรียกว่าเส้นตรงแนวตั้งนะคะ เส้นตรงแนวตั้งจะให้ความรู้สึกแข็งแรง มั่นคง 2นะคะ เราเรียกว่าเส้นตรงแนวนอน ให้ความรู้สึกสงบ ราบเรียบ กว้างขวาง 3. เส้นตรงแนวเฉียง หรือเส้นเฉียง ให้ความรู้สึกไม่มั่นคง 4. เส้นหยักหรือเส้นซิกแซก ให้ความรู้สึกขัดแย้ง น่ากลัว 5. เส้นประ ให้ความรู้สึกคลุมเครือ ไม่ชัดเจน 6. เส้นขดก้นหอย หรือเส้นขด ให้ความรู้สึกเคลื่อนที่ หมุนเวียน มึนงง 7. เส้นโค้งคว่ำ เส้นโค้งหงาย ให้ความรู้สึกอ่อนไหว นุ่มนวล 8. เส้นโค้งแบบคลื่นหรือเส้นคลื่นให้ความรู้สึกเคลื่อนไหวไม่หยุดนิ่ง 9. เส้นขยุกขยิกหรือเส้นไร้ทิศทางให้ความรู้สึกยุ่งเหยิงสับสนวุ่นวาย เอาละค่ะ อันนี้ก็คือเส้นทั้งหมดที่นักเรียนจะต้องลองไปฝึกกันดูนะคะ ว่าแต่ละเส้นเขียนขีดแบบไหน วิธีการฝึกในการวาดเส้นแบบนี้นะคะ พยายามอย่าใช้ไม้บรรทัดนะ ลองใช้มือเปล่าค่อยๆลากทีละเส้นนะคะ แบบนี้เลยค่ะ เส้นตรงแนวตั้งนะคะ ลากจากข้างบนลงข้างล่างนะคะ ลากไปเรื่อยๆเลย เส้นตรงแนวนอนค่ะ ลากจากด้านซ้ายไปด้านขวาช้าๆนะคะ เส้นประค่ะ เด็กๆลองฝึกแบบครูอรเลยนะ หน้ากระดาษหนึ่งหนูสามารถใส่ได้หลายเส้นเลยนะคะ เส้นหยักหรือเส้นซิกแซกนะคะ เวลาฝึกนะ พยายามไม่ต้องยกดินสอบ่อยนะคะ ลากให้เส้นเขาต่อเนื่อง โดยไม่ต้องยกมือนะ เส้นเฉียงค่ะ ค่อยๆลากช้าๆนะคะ เส้นหนึ่งไม่ต้องยกดินสอนะคะ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยค่ะ จนเต็มเลย ต่อกันที่เส้นโค้งแบบคลื่นหรือเส้นคลื่นนะคะ เป็นเส้นต่อเนื่องนะ ขีดไปเรื่อยๆ พยายามอย่ายกดินสอนะคะ ลองทำดูนะคะ มันเป็นการฝึกมือเราให้นิ่งขึ้นด้วยนะ เส้นโค้งคว่ำค่ะ เส้นโค้งหงาย ต่อมาเป็นเส้นขดก้นหอยหรือเส้นขดนะคะ เหมือนกันเลยค่ะ ไม่ต้องยกดินสอนะคะ เด็กๆลองฝึกวนวนวนไปเรื่อยๆนะคะ พยายามให้ระยะห่างเส้นชิดๆกันนิดนึงนะ และเส้นสุดท้ายเส้นขยุกขยิกค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเด็กๆ เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวคราวนี้นะคะ เด็กๆลองไปฝึกฝนกันดูแบบที่ครูอรทำให้ดูนะคะ วิธีการนี้เป็นวิธีการฝึกมือเราให้มือเราขีดเส้นได้นิ่งขึ้นนะคะ จะเป็นประโยชน์ในการที่เรานำไปใช้ในการวาดภาพของเรานั่นเองค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือเรื่องของเส้นในวันนี้นะคะ ในคราวหน้าครูอรจะพาเด็กๆไปรู้จักกับรูปร่างรูปทรงนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ